มิสเตอร์เดวิด สแล็ก หนุ่มใหญ่ชาวอังกฤษวัย หกสิบสี่ ปี พร้อมด้วยนางจอยขอวางกลางอายุ ห้าสิบห้า ปีภรรยาชาวไทย ได้แบ่งที่ดิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางวา ที่บ้านหนองบัว หมู่ที่ แปด ตำบลบ้านโพ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นพื้นที่บริเวณบ้านของตนเอง ในการสร้างโรงเรือนสำหรับเลี้ยงดูสุนัขและแมวจรจัดกว่า สองร้อย ชีวิต ให้อาศัยอยู่ปะปนกัน แม้บ้านพักสองชั้นของตนเอง ที่สร้างแยกออกมาบนเนื้อที่ติดกัน ก็ยังคงเป็นที่อยู่อาศัยของบรรดาสุนัขและแมวจรจัดด้วยเช่นกัน โดยมิสเตอร์เดวิดซึ่งเป็นอดีตข้าราชการวัยเกษียณ ได้มาแต่งงานกับนางจอย ภรรยาสาวชาวอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา ก่อนจะมาซื้อที่ดินบริเวณนี้สร้างหลักปักฐานใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลาย แต่ด้วยเป็นคนมีจิตใจรักสัตว์ จึงได้เก็บสุนัขและแมวจรจัดมาเลี้ยงดู ซึ่งหากพบเห็นสุนัขและแมวจรจัดถูกทอดทิ้งที่ใด ก็จะนำมาเลี้ยงดูด้วยความสงสารและเอ็นดู กระทั่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งในปัจจุบันมีสุนัขและแมวที่ต้องแบกรับภาระเลี้ยงดูรวมกันกว่า สองร้อย ตัว โดยแบ่งเป็นสุนัข หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัว มีทั้งสุนัขในหลายวัย ซึ่งหลายตัวมีสภาพป่วย บางตัวพิการ และยังมีลูกสุนัขเกิดใหม่อีกกว่า ยี่สิบ ตัว นอกจากนี้ยังมีแมวอีก หกสิบ ตัว ทั้งแมวตัวโต และลูกแมวตัวเล็กๆ ซึ่งอยู่ปะปนกันทั่วบริเวณบ้าน ที่สำคัญ สองสามีภรรยาต้องแบ่งรับภาระค่าใช้จ่าย ส่วนใหญ่เป็นค่าอาหารทั้งข้าวสาร อาหารเม็ดสำเร็จรูป ค่ายารักษาโรค ซึ่งต้องอาศัยเงินเดือนประจำของมิสเตอร์เดวิดทั้งเดือน เดือนละ หกหมื่น บาท เป็นค่าเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงเหล่านี้โดยมิสเตอร์เดวิดและนางจอยบอกว่าค่าใช้จ่ายเลี้ยงดูสุนัขและแมวกว่า สองร้อย ชีวิต ต้องใช้เงินเดือนแบบเดือนชนเดือน บางเดือนไม่พอใช้ ก็ต้องไปขอกู้เงินนอกระบบมาซื้ออาหารให้ เพื่อให้พวกสัตว์เหล่านี้ได้กินอิ่มท้อง ส่วนตนสองสามีภรรยา ถึงแม้จะเดือดร้อนบ้าง ก็จำใจต้องทำ เพราะจะทอดทิ้งไม่ได้ โดยเฉพาะหากเห็นสุนัขและแมวเหล่านี้กินอิ่ม ตนก็รู้สึกมีความสุข
You happy or not we uh you take care dog?
They're very happy to take care dog because if these if we didn't take care of these dogs, they'd all be dead.
เออแกดีใจมากดีมีความสุขที่ได้ได้ช่วยเหลือหมา
อืม ครับ
ถ้าเราไม่ได้ช่วยเหลือน่ะ มันก็คงตาย
อืมบางทีเป็นไงครับเหนื่อย
บางทีก็เหนื่อยมากเออมีมีทั้งความสุขมีทั้งความทุกข์อ่ะบางทีก็กับข้าวไม่พอ
อืม อืม ครับ อ๋อ
It's like looking after us.
ว่า
It's like.
มันมันก็มีปัญหาว่าบางทีเราเงินเรา
ครับ
เงินเราไม่ไม่พอค่าอาหารน่ะ
ครับ
นั่นแหละทีนี้ก็เริ่มหงุดหงิดเข้าเนี่ยซื้อไว้ประมาณยี่สิบกระสอบอากะว่าให้ถึงวันที่ยี่สิบเงินเดือนออก
อืม อืม
กะไว้เลยนะเจ้าของจะอดช่างขอให้มีให้หมาก่อนน่ะ เนี่ยกะไว้เลยไม่ให้ขาดถึงวันที่ยี่สิบก็ให้ให้ให้ชนเดือนน่ะ
อืม
เพราะเราเคยมาแล้วไงว่า
ครับ
อีกสองวันเงินเราจะมาออกใช่ไหมเงินมันหมดไง
อืม ครับ
เราก็ทุกข์ใจแล้วทีนี้ ตอนนี้เราเตรียมพร้อมแล้ว
อืม
เราไม่ได้บ้านะเราสงสารมันเขาก็บอกว่าทำไมไม่สงสารตัวเอง
อืม
ไม่มีจะกินจะเลี้ยงมากมายเนี่ยแต่ทีนี้
ครับ
เราก็คิดถึงไม่รู้ว่าเห็นหมาขับรถไปพอเราขับรถไปนะเราเห็นหมาเห็นหมาตามถนนเนี่ยใจมันหายนะแบบวิ่งหากินตามถนนน่ะ
ครับ
อ่า ร้อนก็ร้อนเนี่ย ทีนี้เขาว่าเราบ้าเราก็ยอมอ่ะ ก็เราเรานึกถึงอกเขาอกเราไง ใช่ไหม
อื ม
มันก็หิวเป็นเนี่ย What you think, darling, about dog? Uh, some people think we no good, we take too much dog, too many dog, you know.
We
What?
it's quite easy to look after dog. It's not a problem.
เออแกบอก ว่าง่ายที่จะดู
Yeah, because we because we love dogs.
เออ
<laughs>
ง่ายที่จะดูหมาได้ เพราะว่าเรารัก ถ้าเราไม่รักเราก็ดูไม่ได้ใช่ไหม
อืม ครับอืม
ทั้งนี้มิสเตอร์เดวิดและภรรยาเลี้ยงดูสุนัขและแมวจรจัดมานานกว่า สอง ปีแล้ว โดยก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วเคยเป็นข่าวทางหน้าหนังสือพิมพ์ หลังจากนั้นก็มีหน่วยงานท้องถิ่น องค์กรการกุศล และกลุ่มคนผู้มีใจรักสุนัขและแมว ยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือบ้าง แต่มาแบบครั้งคราวก็เงียบหายไปไม่ต่อเนื่อง ทุกวันนี้ยังคงต้องแบกรับภาระเลี้ยงดูสุนัขและแมวเฉลี่ยเดือนละ หกหมื่น บาท แม้ต้องเหนื่อยยากหนักหนาสาหัส แต่ทั้งสองสามีภรรยาก็มีความสุขในสิ่งที่ทำ และคาดหวังว่าสังคมไทยจะหันมาดูแลใส่ใจกับปัญหาสุนัขและแมวจรจัดอย่างจริงจัง เพื่อไม่ให้สัตว์เลี้ยงเหล่านี้มาสร้างปัญหาหรือเป็นภาระให้กับสังคมอีกต่อไป วัชรินทร์โมคคมกุลถ่ายภาพ อำนาจนาคเทียมทีมข่าว ดี เอ็น News รายงาน